สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้ที่หนองวัวซอพิษของเรามีกิจกรรม Open House นะคะ ซึ่งก็จะเปิดบ้านต้อนรับนะคะ เด็กๆป .หก แล้วก็ม .สาม จากโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการนะคะ ซึ่งตอนนี้ KruFai ก็มาดูแลที่เต็นท์ของ ลงทะเบียนนะคะ เพราะวันนี้จะมีการแนะแนวลูกๆป .หก กับม .สาม ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของแนะแนวเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะแน่นอน Open House เราก็ต้องมี ซุ้มของกลุ่มสาระต่างๆนะคะ ซึ่งจะ มอบกิจกรรมความสนุกต่างๆให้ลูกๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ภาษาต่างประเทศของเราอยู่หลังเต็นท์นี้พอดีเลยนะคะ KruFai อันนั้นคือเต็นท์รับลงทะเบียน นี่นี่ก็คือเต็นท์ของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศของเรานะคะ เมื่อวานนี้ทุกคนก็มาช่วยกันจัดเต็นท์นะคะ ซึ่งในเต็นท์ก็ตอนนี้ก็จะมีเป็น สื่อการเรียนการสอนต่างๆนะคะ ของคุณครูแต่ละท่าน เนาะ แล้วก็อีกสักหน่อยนะคุณครูก็จะนำผลงานนักเรียนเนาะ แล้วก็กิจกรรมเกมต่างๆนะคะ ลงมา อันนี้โรงเรียนแรกที่มาถึงนะคะ โรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ดูเด็กๆเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ อ่ะสวัสดีกล้องไหนซื้อลูกสวัสดีค่ะ เขินอยู่นะคะเขินอยู่ <laughs> น่ารักมาก กินข้าวเช้ามาหรือยังลูก กินแล้วเนาะอ๋อโอเค วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ บอกว่าท่านนี้ แต่กิจกรรมเยอะแยะมากมายแน่นอนเลย ดูเล็งๆว่าอยากไปซุ้มไหนนะอันนี้เด็กๆจากโรงเรียนหนองอ้อนะ โรงเรียนบ้านหนองอ้อ แล้วก็ที่มาเพิ่มโรงเรียนอะไรลูก น้องเมฆห้วยทรายเหรอลูก อ่า ลงตาม ตอนนี้เด็กๆกำลังลงทะเบียนนะคะ ร่วมกิจกรรมของเรา เริ่มมาหลายโรงเรียนแล้วเนาะ ดูคิวยาวเลย เดี๋ยวสักหน่อยเราจะพาไปดูบรรยากาศในหอประชุมนะคะ อันนี้โรงเรียน บ้านหนองแมงฮีคำหมักคูนนะคะ มาป .หก ม .สาม ดูมาเยอะมาก อันนี้มาเยอะมาก ฝั่งนั้นก็กำลังลงทะเบียนนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ค่ายวิชาการสายสัมพันธ์บ้านโรงเรียน Open House นะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะดิฉันนางธัญญาสิริสิทธิราชนะคะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้นะคะ ท่านชื่ออะไร วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหาโอกาสได้ยากมากนะคะ ที่ทั้งคณะผู้บริหารนะคะแขกผู้มีเกียรติคณะครูของแต่ละโรงเรียนนะคะ จะมาร่วมกันนะคะร่วมกิจกรรมกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ตอนนี้เราปล่อยเด็กๆไปเข้าซุ้มต่างๆแล้วนะคะ เราจะไปเยี่ยมชมกิจกรรมข้างในกันนะคะว่าเด็กๆมีอะไรบ้าง อร่อยไหมลูก อร่อย <laughs> ไปเราจะไปเยี่ยมชมเด็กเนี่ย เริ่มจากอาทางนี้มสองทางนี้มสองของกินเยอะมาก สวัสดีค่ะ อุ้ยอันนี้หยิบได้เลยเหรอลูก ใครเป็นใครเป็นเจ้าของอันนี้เนี่ย ไม่อยู่ ไม่อยู่เหรอ
เอามาแม่เวฟ
ข้าวต้มมัด
สวัสดีค่ะ
อันนี้ซุ้มเราเหรอลูกของเราเหรอ อ๋อทำเองไห คะเนี่ย ทำเองเหรอคุณครูหยิบได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปชิมให้เด็กๆนะคะ
อันนี้ขนมชั้น
อ่ะ อันนี้ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอใช่ไหม
ขนมชั้น
ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
ขนมชั้นทำจาก
อ๋อขนมชั้นอ่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็ทำเองเหรอลูก
ทำเองค่ะ
โอ้ยคุณครูทำไมไม่มีถุงใส่เลยนะ
ขอลงชื่อให้หน่อย
อ๋อได้ลูกได้ได้ได้มาเราต้องมาร่วมลงชื่อเยี่ยมชมด้วยนะคะ ตอนนี้เราได้เราสองอย่างนะคะเราจะเดินชมมาอีกและเราก็มาเจอขนมต้มนะคะขนมต้ม อันนี้ confirm ความอร่อยกี่เปอร์เซ็นต์คะเต็มร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะอ๋อคุณต้องลงชื่อเยี่ยมชมเลยใช่ไหมคะ โอ้โหตอนนี้เราเริ่มได้เยอะแล้วนะคะอุ้ยมีเป็นใบตองด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะเดี๋ยวลงชื่อให้เด็กๆก่อนนะคะ โอ้โหทุกคนตอนนี้คือ มีความพยายามสูงมากเราได้ยินข่าวว่าตรงไหนมีบัวลอย นี่ไงเรามาเจอแล้วนะคะ เราตามมาเจอจนได้นะคะที่มาของทีนี้นะคะ โอ้โหโอ้มีหลายอันเหรอลูก นักเรียนมีถุงหูหิ้วไหมคะ ไม่มีค่ะลดโลกร้อน อ๋อลดโลกร้อนเหรอลูกแต่ตอนนี้คือมือคุณครูนี่ ไม่ไม่ได้แล้วแต่แต่ว่าอยากได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน
ฟังได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้โชว์นะบอกเลยว่าอร่อยมากนี่นี่นี่ดู ขออนุญาตหยิบเลยนะคะ
โรยมันแตก โอ้ยไม่เยอะ
อร่อยอ่ะ ชอบชอบแบบมันหวานมันหวานครูชอบกินหวาน อันนี้เอาอันนี้ให้คุณครูอีกได้ไหมคะ
หวานพอดีใช่ไหม
กินด้วยห่อด้วยนะคะ
อร่อยไหมคะคุณครู
เป็นคนกินหวานแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปน่าจะหวานไปไปหน่อยนิดนึงแต่ครูชอบกิน อร่อยมาก
กูถ่ายคลิป
ได้ ได้ถ่ายคลิปไปนะลูกได้เลยโอ้ยขอบคุณค่ะใส่ถุงเลยเรามีถุงนะ
อาจารย์อร่อยมากค่ะ
เอ่อตอนร้อนวันนี้ขอไม่ร้อนโลกร้อนหนึ่งวันนะเพราะว่าเราจะเอาของกินเยอะๆนะคะเราไม่มีถุงใส่นะคะ เริ่มใส่มานี่
ค่ะอาจารย์
นักเรียนรอครูคอมเมนต์นะแต่ว่าครูแบบเคี้ยวอยู่ กลิ่นใบเตยหอมดีมากเลย แล้วก็ถ้าคนทั่วไปน่าจะว่าหวานพอดีครูว่ามันหวานน้อยไปนิดนึงเพราะครูชอบกินหวานไงเออแต่อร่อยมากอร่อยมาก อันนี้ห่อแล้วเนี่ย อุ้ยเรายิ่งคอน อ่อน สวัสดีค่ะ เรามาที่เต็นท์นี้นะคะ ว้าว ทำไมนี่น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักเหมือนคนทำเลยอ่ะ ขอบคุณ
ไปใช้
ได้ค่ะ
เลิกไปไหนแล้วค่ะเพิ่ม
ก็ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าน้ำผึ้งโอ้โห
ค่ะ
สุดยอดมาก น้ำตาจะไหล เราชอบกินของหวานมากค่ะทุกคน แล้วดูเขาทำแบบว่าลูกใหญ่มากเลย อันนี้ไส้อะไรลูกข้างใน ไส้อะไรบ้างคะ
มีไส้ มันแก้วแล้วก็
มันแก้วคือมันเทศใช่ไหมคะเออมันเทศ แล้วก็ถั่วเหลืองค่ะคือทางอีสานเนี่ยมันเทศเราจะเรียกว่าเป็นมันแก้วนะคะทุกคนนะจะมีมันเทศในนี้แล้วก็เป็นถั่วเหลืองเนาะ น่ารักกินไม่ลงเลยอ่ะ ชิมได้นะ เดี๋ยวเราชิมเราเราชิมลูกนึง ลูกนี้ลูกนี้ ปาด นะหนึ่งสอง ไม่เกิน เป็นไงคะ อืม ตอนแรกอะครูกินแต่ลูกมัน มันจะออกรสจืดๆเพราะว่าไม่ได้กินผสมกับน้ำอันนี้ ต้องกินแบบอันนี้ผสมกับน้ำอันนี้เขาด้วยจะพอดีเลยอร่อย อร่อยมาก ลูกก็ใหญ่ได้ใจมากค่ะ ไปเราไปชม เรามาแวะ บักม่วงมากแม่ อุ้ยเขามีอันนี้ให้ด้วยอ่ะ มะม่วงหล่น อืม
อาจารย์เชื่อไหมอาจารย์
คุณนึกว่ามะม่วงมัน มาแล้วกินแล้ว แล้วกินชิ้นใหญ่มากนึกว่ามะม่วงมัน อันนี้แจกไหมคะ
ยังเลิกงานก็ได้เดี๋ยวผมเอาให้ได้ลูกหนึ่ง
ลูกสองลูกก็ได้ เรามีการนัดกันแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวเลิกงาน มะม่วงเนี่ยเอาไปให้ครูสองลูกนะคะ เป็นพยานนะทุกคน โอเค ใจมากลูก ครับ ยอด อ่ะมาถึงตรงนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรลูก
ทำกล้วยฉาบครับ
กล้วยฉาบ
อาจารย์ลองชิมดู
ได้รสอะไรบาร์บีคิวเหรอหรืออะไรลูก
บาร์บิก้าครับ
อ๋อบาร์บีก้า
อันนี้รสน้ำตาลรสหวานครับ
อันนี้เป็นห่อเลยเหรอลูกได้ขอบคุณค่ะ เอาใส่ถุงให้ครูหน่อย วันนี้ครูขอใช้ถุงพลาสติกหนึ่งวัน
ครับ
เนื่องจากว่ามือไม่สามารถถือได้หมดนะคะ ถือไปเป็นขอบใจมากลูกขอบใจมาก สุดยอด
แบบนี้ก็ได้แล้วก็มันจะมีกลิ่นด้วย
อืม ใช้ดับกลิ่นดับกลิ่นนะคะ เอาสมุนไพรมาทำเนี่ยก็เป็น ความคิดที่ดีๆของเด็กๆนะคะ ดู ตะไคร้ใบมะกรูดต่างๆมาดูตรงนี้บ้านเทียนหอมสมุนไพรนะคะ ยังกินไม่หมดนะคะดู เดี๋ยวเราจะไปชมโครงงานคุณธรรมข้างนอก ฝั่งนี้ แม่แม่ล้างจานแม่ล้างจาน อ๋อดูเด็กๆฝั่งนี้เตรียมนะคะ นี่จัดสวยจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะอันนี้เตรียมนำเสนอนะลูก เฮ้ยสู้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  นี่ผลงานเด็กๆทั้งหมดเลยนะคะ เหรอ อร่อยเหรอเดี๋ยวคุณจะเดินไปชิม เฮ้ยน่ารักตัวนี้นี่ปลาโป่งปลาโป่ง เปิดแล้วมีการเปิดผมเนาะ อันนี้ซุ้มของกลุ่มสาระต่างๆนะคะ เราเริ่มจะเข้าสู่เต็นท์ของกลุ่มสาระเราแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คณิตศาสตร์นะคะ โอ้เด็กเต็มเลย อ่ะไหนมากี่คนลูกมากี่คน มากี่คนคะ มาเลยลงมามาอ่ะคุณครูจะอ่านออกเสียงแล้วให้เราเลือกหยิบผลไม้ให้ถูก โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวให้เวลาไปดูนั้นก่อนหรือว่ารู้จักแล้วนี่ไงมันจะมีผังผลไม้ให้ดูด้วย อ่ะไปดูก่อนไปดูก่อนลูกไปจำก่อนไปไป เดี๋ยวถ้าตอบได้เราแจกกบพิเศษ ตรงเนี้ยกบเราดูของพิเศษ เออ
เรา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 เห็นกันติกถ้าเราไปเรียน เรา เราต่อแถวกันตัวนี้ เราแล้วเขา
แล้วแล้วพี่ใส่เปลี่ยนได้นะสมุด เอาไปจำไว้ก่อนลูกให้เราจำสิบวิ ทุกคนคะตอนนี้เด็กมาสู้แล้วนะคะ เราจะพาเล่นเกม ต้องเปิดเพลงแล้วให้พวกเขาเรียนเนี่ย เออเปิดเพลงให้
ว้ายผู้บอกไปผู้บอกค่ะเรียก
อ่ะเดี๋ยวคุณคุณจะพาเล่นเกมนะคะคุณจะมีผลไม้อยู่ตรงนั้นคุณจะให้นักเรียนเปิดได้ใช่ไหมคะแต่ต้องจำก่อนเดี๋ยวคนไม้ไม่ผลไม้เออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พี่เขาช่วยอยู่ คุณครูจะแจกกบพิเศษไปคู่กับปากกาพิเศษพอดี จำได้หรือยังคะจำได้หรือยัง มามามาลองดู ใครหยิบได้แจกกบเลยนะ ไม่ไม่จำกัดด้วยว่ากี่ตัว ถ้าหยิบถูกให้เลย นะคะอ่ะอันแรกอันแรก
คุณยายสองตัว
อ่ะมายืนประจำลูกมายืนประจำตรงนี้ เออ
อ๋อ
นะคะ อันแรกอันแรกใครหยิบถูกแจกเลยนะคะ
นาย
ผลไม้อันแรกค่ะ
หนูจะยิบเองค่ะ
หนูอยากหยิบซอยจังเลย
สตรอเบอรี่
นี่เด้ไว้
สตรอเบอรี่อ่าให้แค่คนเดียว เอากบกบเราอยู่ไหนกบเราอยู่ไหนคะ
กบเรามาทำงาน
พวกเราว่า
เอากบไปใส่เอามาลูกกบเอาอยู่ใส่ เอามาให้คุณแม่มามาให้คุณครูมาลูกเอามามามาครูจะแจกเลย เมื่อกี้ใครหยิบได้
เมื่อกี้หนูค่ะ
คนนี้อ่าตัวเล็ก นี่ฮิปโปไปเลยใครอีกตัวคนหนึ่งลูก
หนูก็ตัวเล็กอาจารย์คะหนูอยากได้แรกหนูอยากได้ฮิปโป
โอเค เอาแบ่งมาทางนี้ก็ได้นะลูกนี่ถ้าหยิบไม่ถนัดมาทางนี้ก็ได้
หนูอยากไปด้วยจังเลยค่ะ
ค่ะ
หนูอยากไปทางนั้น
จ้าจ้าอันที่สองค่ะ อันที่สอง
แย่จะบอกเยอะแย่บอก
อันที่สอง คนไหน
เขียวป้อม
avocado
อะโวคาโด อะโวคาโด
avocado avocado นั่นไหนใครหยิบถูก เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยค่ะ ต่อไปต่อไปต่อไป
เดี๋ยวถ่ายเล็กน้อยออกกันเขาจังเด่นเขาเอากบเรา
peach
พีทพีทพีท
peach อ้าวแจกเลยค่ะ แจกเลยไปทางนั้นก็ได้ลูก ไปไปยืนทางนั้นก็ได้ มันเขาจะได้หยิบง่าย อันนี้ได้แล้วบ่ มุ้ยอันนี้คือได้หลายแถวเอาไปเลยแจกไปเลย ต่อไปค่ะ Jackfruit
บักมี่บักมี่
กูได้แล้ว
Jackfruit
บักมี่
เอาไพ่ได้ก่อนไพ่ได้ก่อน เอาแจกเลยลูก เออ jackfruit บักมี่บักมี่ นี่ ต่อไป ต่อไปค่ะ ต่อไป แคนตาลูป
เพื่อตะลุก พี่เป็นเยอะ
อ้าวแจกแจกอันนั้นแจกลูกให้ไปเออไปเลยไปเลย
ยัง ยังเอายังกินยังหยิบเอายังกิน
เออไปเอออะไรๆวางไว้ต่อไปค่ะต่อไป Star Fruit
อีหยังระบาดที่นี่
เอาเฟี้ยงบักเฟี้ยงบัก
โอ้ เอา มาเฟืองลูก Star Fruit
เฟี้ยงนี่อย่างเดียว
สองมันจะมีอย่างละสองหมากต่อไปค่ะ Pineapple
อีหยังระบาดนี่
ไปนะโบงูงู
Pineapple บักนัดบักนัดลูกบักนัดอ้าวไป
บักนัดบักนัด
ไปอีกไปอีกเอาไปเลย ทันเห็นคุณครูให้
บ้าทานเหรอ
ต่อไปค่ะ ต่อไป
โอ้เฮีย
Pomegranate
อีหยังระบาดที่นี่
ป๊อกกันเน็ตป๊อกกันเน็ตป๊อกกันเน็ตอยู่ไหนวะ
Pomegranate อ่ะลองหยิบเลยลูกเพื่อความชัวร์หยิบเลย Pomegranate
เอามั่วเลยป่ะวะ
ปีนี้มันเหมือนแล้ว
ถูกต้องอ่ะนี่ให้เลยทับทีมลูก Pomegranate
นี่ดิ
อ๋อนี่ก็ได้เหรอเอออ้าวเก่งมากเก่งมากอ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้าย
นี่ดิ
อะไรดีนะ
โกสตีนแค่อันนี้กูยองกูยองอันนี้
อันสุดท้ายสุดท้าย
สิบสองเนาะ
ใครเร็วใครได้นะ
เร็วๆเปล่าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันสุดท้ายค่ะ
ยังโกสตีน
อีหยังบาทที่นี่
แล้วคุณครูจะปิดตาคุณจะไม่เห็นว่าเรียนจับอะไร อันสุดท้าย guava
อีหยังบาทที่นี่
guava
ยังกับบ้าวะยังบัก นี่ บัก บักฝรั่งบักฝรั่งเฮ้ยหายหายบักฝรั่ง
อ่านี่ถูก
ไปใช่ปะ
เอาได้ก็ถูกอ่ะลูกเอาได้หยิบ เร็วมากอ่ะให้ให้ลูกอ่ะเก่งมากโอเคอ่ะปรบมือปรบมือให้หน่อย
เราพิเศษไหม
ผู้ได้ได้ไร
แม่งโซ่ส้นตีนบ่ออก
วิเศษลูก เอาไปเหลาปุ๊บดินสอแหลมทันที เอาดินสอวิเศษเนอะอ่ะโอเคลูกไปต่อนะคะ
ไม่ใช่ ปวดไปเหมือนสว่าง
โอ้ยเสียดายแบตอันนี้อ่อน ผู้ขายหมดแล้วค่ะ เสียดายเมื่อกี้เปิดให้ ร้อนกันเก่งเลย
ต้องพาสั่ง เขาไปใช้ประเด็นเนาะเขาอยู่ทานทาน
บักขนุน
พี่แจ็ค
อันนี้โอเคอันนี้ลูกอะไรรู้จักไหม No apple
อันนี้อีอีอับบักขนุน
บักนี่ บักนี่
อันนี้อีอีบักกะทกโล
อันนี้รู้จักไหมนี่อะไรเนี่ย
ว่าจะไม่
เอออันนี้
อันนี้อันนี้อีอีแก้วมังกร
Dragon fruit โอ้
แล้วคุณยังก็ช่างไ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 ง
ถ้ามีของรางวัลเด็กจะเข้า จริงๆถ้าเรามีของรางวัลเด็กจะเข้าเลย
อันนี้ว่าเธอจะเป็น
อันนี้คุณถ่ายรูปกลุ่มนี้ไว้สิเนี่ยถ่ายรูปกลุ่มนี้ โอเค one two three ว้าวอ่ะโชว์โชว์นี่ลูกหยิบคนละรูป เออ โชว์โชว์เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออทางนี้สวยกว่า โอเค ข้างหน้าย่อลงนิดนึงลูก
ย่อลงไปนะย่อลงย่อลง
ย่อลงนั่งลงก็ได้แต่
นั่งงามไหมล่ะ
กระโปรงข้างล่างเออได้นั่นล่ะสวยงาม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มเลยลูกหนึ่งสอง
เอาอีก
เอาอีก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 ลูกนึงค่ะอันนู้นไม่เข้าเหรอลูก โอเค one two three เอาหนังก็บังมาจะก่อน อันนี้โรงเรียนเดียวกันไหมคะนี่ นมท
น้องไม่เคยทรายค่ะ
น้องไม่คุย
อันนี้เทพสอน
อันนี้อะไรคะ